ครับตรงนี้ครับคุณลูกค้าเป็นทางเข้านะครับตรงนี้ทางเข้าแปลงที่ดินสองไร่นะครับตารางวาละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่ กรมทางหลวงชนบทที่สิบสองนะครับถนนเส้นนี้เป็นสามสองสองนะครับทางเข้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ แขวงทางหลวงซอยหนึ่งหมู่ห้านั่นเองนะครับ ครับพี่ต้นชวนชิมนะครับวันนี้พี่ต้นชวนชิมจะพามาดูแปลงที่ดินสองแปลงนะครับอยู่ในส่วนของตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับคุณลูกค้าอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปชมแปลงที่ดินสองแปลงกันนะครับ ตอนนี้พี่ต้นอยู่ในแปลงที่ดินสองแปลงเล็กนะครับในส่วนของตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับลงจากถนนเส้นสายสามสองสองสายหลักของจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเรานะครับลงมาถึงแปลงที่ดินเนี่ยจะใช้ระยะเดินทางประมาณ ห้าร้อยเมตรนั่นเองนะครับลงซอยกันเข้ามานะครับนะฮะก็อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปานะครับ มีถนนคอนกรีตเรียบร้อยด้วยไฟฟ้าสามเฟสนะครับคือคุณลูกค้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นอาคารพาณิชย์นะครับผมลงกันมาทางเนี่ยตรงแขวงทางหลวงนะครับที่หนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ แปลงที่ดินจะอยู่ตรงนี้ครับคือคุณลูกค้าเห็นเลยนะครับอ่าพี่ต้นอยู่ใน อ่าพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับเคลียร์ลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสองแปลงครับคุณลูกค้า นะครับสิ่งที่พี่ต้นยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นถนนคอนกรีตนะครับเรียกว่ามีซอยเข้าไปข้างในก็จะเป็นหมู่บ้านเยอะนะครับแปลงที่ดินจะมีสองแปลงครับคุณลูกค้าพี่ต้นแจ้งไว้เลยนะครับแปลงแรกนะครับจะมีพื้นที่หนึ่งไร่ หนึ่งงานหกสิบเอ็ดตารางวานะครับซึ่งอยู่ตรงนี้เลยครับคือคุณลูกค้านะครับ เนาะเคลียร์ลิงให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยไหมอ่ะ <laughs> บรรยากาศอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยครับเข้าตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็ใช้ระยะเดินทางประมาณสิบกว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ ใกล้กับร้านข้าวต้มสองบาทบางปลาหมอสุพรรณบุรีวัดป่าเรไรเส้นนี้เลยนะครับหรือจะเป็นในส่วนของบิ๊กซีสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงเยอะแยะเลยนะครับอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาก็สะดวกสบายนะพี่ต้นให้ดูกันเลยนะครับสวยงามไหมครับ หนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบเอ็ดตารางวานะครับคือคุณลูกค้ารังวัดสอบเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสวยไหมเนาะหน้ากว้างเนี่ยถนนก็คอนกรีตนะครับคุณจะเข้าตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็ใช้ระยะเดินทางไม่ไกลมากเลยนะครับ พี่ต้นเอารถไปจอดตรงนี้เลยที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะครับมีเสาเขตเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเป็นทางสาธารณะนะครับเจ้าของจะยกให้นะครับแปดเมตรครับคือคุณลูกค้านี่ถมไว้เป็นแนวทางแล้วนะครับ นะสวยงามแล้วล่ะพี่ต้นบอกไว้ได้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับแปลงที่สองจะอยู่ตรงนี้ครับคือคุณลูกค้านะครับ หนึ่งไร่สองงาน สิบตารางวาครับเนาะ สวยงามไหมครับ เนี่ย หนึ่งแปลงหนึ่งแปลงสองอยู่ติดกันเลยนะครับอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตให้ดูเพื่อนบ้านเนาะเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับ บรรยากาศก็อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีของเราก็เดินทางประมาณแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง สวยงามนะครับคือคุณลูกค้า ราคาถูกมากพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงด้วยนะครับสามารถเจอกับเจ้าของได้โดยตรงโฉนดพร้อมโอนทันทีรังวัดสอบเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้า พี่ต้นให้ดูบรรยากาศกันเลยเนาะจะได้เห็นเห็นกัน ราคาพิเศษสุดครับ ตารางวาละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับคุณลูกค้ามีสองแปลงนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า ห้าครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมฮะ เนี่ยพี่ต้นให้ดูบรรยากาศนะสวยงามมากๆสวยงามมากๆนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะนะครับ เจ้าของทำไว้ เอ่อแปดเมตรนะครับบอกว่าจะเทคอนกรีตให้ด้วยหกเมตร ไฟฟ้าประปาก็สะดวกสบายครับ บรรยากาศ รอบแปลงที่ดินเลยนะครับคือคุณลูกค้าเนี่ยเห็นเลยเนาะ หลังวัดสอบเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วโฉนดพร้อมโอนทันทีครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมนะฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า ห้านะครับรับประกันความสวยงามครับ ราคาพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงจ้า